สวัสดีครับ ได้มีการกล่าวหา แล้วก็ยังมีการเผยแพร่หมุนเวียนกันมาโดยตลอด เกี่ยวกับการที่มีผู้ ให้ข่าวว่า ท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และภรรยาของท่านคืออาจารย์น้องเนี่ยเป็นมุสลิม นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำนักนายกก็ได้เคยมีการแถลงปฏิเสธไปแล้วท่านนายกเองก็เคยพูดต่อหน้าสื่อว่าท่านไม่ใช่มุสลิมนะครับส่วนอาจารย์น้องเองนั้น ก็ได้มีการเชื่อมโยงไปว่าท่านอยู่นราธิวาสเพราะงั้นท่านเป็นมุสลิม นะครับแต่ว่าในความเป็นจริง ไอ้การไปสรุปอย่างนั้นน่ะมันเป็นการสรุปที่ตื้นเขินเพราะว่าถ้าไปเรียนที่นั่นจริงก็ว่าติดตามบิดาที่ไปรับราชการอยู่ที่นั่น แต่ท่านก็เป็นชาวพุทธนะครับแล้วก็เข้าร่วมพิธีกรรมกับท่านนายกหลายครั้งหลายหนในการกราบไหว้พระซึ่ง ตามหลักการแล้วมุสลิมไม่สามารถจะร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้นอกจากไป ร่วมในการให้เกียรตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความชัดเจน แต่ว่าก็ยังมีการเผยแพร่กันวนไปวนมาอีกหลายครั้งแล้วหลายคนก็ยังเชื่อ นอกจากนี้ยังลามปามไปถึงท่านองคมนตรีปัจจุบันท่านหนึ่ง กับอดีตประธานองคมนตรี นะครับซึ่งก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยังเอาท่านมา ลำเลิกเบิกประจานว่าทั้งสองท่านนี่เป็นมุสลิมซึ่งก็ไม่ใช่ความจริงนะครับอันนี้เป็นความเท็จ ทีนี้ มีข้อสังเกตว่าถ้าผู้ที่กล่าวหาหรือกล่าวอ้างเหล่านี้เนี่ยเป็นชาวพุทธจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเคร่งครัด ด้วย คือต้องรักษา ศีลห้าเป็นอย่างน้อยและศีลข้อที่สี่คือการห้ามมุสา ในเมื่อศีลห้ายัง รักษาไว้ไม่ได้เนี่ยจะปกป้องพุทธศาสนาได้อย่างไรอันนี้เป็นคำถามที่ชาวพุทธหลายส่วนเนี่ยได้ให้ความคลางแคลงใจกับองค์กรดังกล่าวนะครับสำหรับผู้ที่รับข้อมูล หากเป็นชาวพุทธแท้ก็ควรยึดถือหลักที่พระพุทธองค์ทรงสอน ให้เฉพาะโดยเฉพาะเรื่องของกาลามสูตรนั่นคือ ไม่ให้เชื่อสิ่งใดเพราะมีการบอกต่อๆกันมาแต่ให้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงซึ่งความจริงมันมีอีกหลายข้อแต่ว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนนะครับถ้าท่านเป็นชาวพุทธท่านก็ต้อง หมั่นหาและตรวจสอบข้อเท็จจริงเหล่านี้ไม่ใช่เชื่อกันไปอย่างงมงาย และหาก ถ้าว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเกิดเป็นมุสลิมขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายห้ามนะครับไม่มีรัฐธรรมนูญข้อไหนที่ห้าม แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปโยงว่าถ้าท่านเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยท่านจะนำมุสลิมยึดประเทศไทย เพราะว่าคนเพียงหยิบมือไม่ถึง 5% เนี่ยจะยึดประเทศไทยได้อย่างไร อันนี้เป็นหลักการธรรมดาธรรมดานะครับ คนไม่ถึง กี่ล้านคนไม่กี่ล้านคนจะไปคุมคนตั้ง70กว่าล้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ส่วนใครจะทำกรรมอะไรก็ย่อมได้รับผลกรรมอย่างนั้นเนี่ยตามหลักพุทธศาสนาโดยชัดเจน ซึ่งขณะนี้ก็ได้ปรากฏชัดแล้วว่า ตัวตั้งตัวตีที่เผยแพร่ข่าว เท็จทั้งหลายนะครับในนามขององค์กรที่เราก็คงรู้จักชื่อกันดีถูกศาลสั่งจำคุกไปแล้วถึง2ศาล ใน2คดีและยังมีอีกคดีอีกมากมายที่จะตามมา ที่สำคัญการเผยแพร่ข่าวอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ที่กำลังทำกันอยู่ เป็นการยุแย่ให้เกิดความแตกแยก และจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติทีเดียว ผมอยากจะขอหยิบยกเอา คำกรอนอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของสามัคคีเพศคำฉันนั่นก็คือพราหมณ์ผู้เดียวไปยุแย่สารแนยุญาติให้แตกฉานจนเวลาศัตรูจู่ไปรานมัวเกี่ยงกันเสียการเสียนครสวัสดีครับ